สวัสดีค่ะ ชื่อกิฟนะคะ ปัจจุบันก็เป็นพยาบาลอยู่นะคะ วันนี้จะมาแชร์ความประทับใจเกี่ยวกับ Mutera ตัวนี้นะคะ ซึ่งกิฟเนี่ยประทับใจตั้งแต่แรกเห็นเลยนะคะ คุณเห็นซองของ Mutera ไหมคะว่ามันจะมีความวิบวับอยู่นะคะ ซึ่งตรงนี้แสดงว่าบริษัทเนี่ยใส่ใจตั้งแต่ packaging เลยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยกิฟนะคะได้ลองทานไปประมาณ 7 วัน รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีผิวที่ลื่นขึ้นนะคะทำไมกิฟถึงไว้วางใจ Mutera ล่ะคะ เพราะ Mutera เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารที่ให้สารอาหารคุณเนี่ยได้ครบ 5 หมู่เลยทีเดียว เป็นคนหนึ่งเลยค่ะที่ไม่ชอบทานผัก และเป็นเรื่องยากมากๆนะคะ ที่วันหนึ่งเนี่ยเราจะทานอาหารได้ครบ 5 หมู่นะคะ แต่มิวเทร่าเนี่ยให้สารอาหารได้ครบจริงๆนะคะ และหลังจากทานต่อเนื่องไป 14 วันนะคะ พบว่าตัวเองเนี่ยน้ำหนักลดไปถึง 2.7 กิโลกรัมเลยทีเดียวนะคะ ถ้าใครที่ได้ชมวิดีโอนี้อยู่นะคะ และอยากเป็นคนที่มีรูปร่างดี มีสุขภาพที่ดี ไว้ใจมิวเทร่านะคะ คุณจะประทับใจแบบที่กิ๊ฟประทับใจแน่นอนค่ะ